สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาเก็บมะกรูด ไปทำน้ำยาอเนกประสงค์ไว้ใช้กันนะคะ ค่ะเพื่อนๆทำน้ำยาอเนกประสงค์ครั้งหนึ่งก็จะทำอยู่ที่2กิโลนะคะสำหรับมะกรูด ค่ะก็จะเก็บไป2กิโลนะคะทุกคน ค่ะลูกมะกรูดของเรานะคะทุกคน มารับชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนมะกรูดของเราก็พอแล้วนะคะ เราก็ได้มะกรูด2กิโลเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะทุกคน ค่ะมะกรูด2กิโลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้มะละกอ2ลูกนี่ค่ะ น้ำโซดา1ขวดนะคะ แล้วก็ N70 1กิโล แล้วก็มีเกลือนะคะทุกคน เกลือ2ถุงนะคะ ถุงละ400กรัม2ถุงก็800กรัมนะคะทุกคน เราก็มาหั่นมะกรูดเลยนะคะทุกคน มะกรูดถ้าลูกใหญ่เราจะหั่นเป็น4ชิ้นนะคะถ้าลูกเล็กก็หั่นแค่2ชิ้น ค่ะเดี๋ยวจะมา หั่นให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็นำมาตั้งไฟแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ นำมะกอกกับมะกรูดนะคะ มาต้มรวมกันแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะต้มไปจนกว่าจะสุกนะคะ เดี๋ยวมารับชมพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะยกขึ้นไปพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะทุกคน หลังจากที่เราเอามะกรูดกับมะละกอนะคะไปกรองเอาน้ำไว้เพื่อพักให้เย็นนะคะทุกคนเราก็มาทำ N70 นะคะเพื่อที่จะละลายให้เขาเข้ากันนะคะเดี๋ยวมาชมวิธีทำนะคะทุกคน สำหรับ N70 นะคะทุกคน เขาก็จะเป็นสีใสๆนะคะ เราก็จะมาทำการคนให้เขาเป็นสีขาวเลยนะคะ นี่ค่ะ คนจนกว่าจะเป็นสีขาวๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน แล้วเราก็ นำเกลือนะคะ ขาวแบบนี้แล้วเราก็นำเกลือนะคะ เกลืออยู่ที่2ถุงนะคะ ถุงหนึ่งก็อยู่ที่400 กรัมนะคะ เกลือถุงหนึ่ง5 บาทนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะนำมา คนให้เข้ากันเลยนะคะนี่ค่ะ คนจนเป็นสีขาวเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็นำน้ำนะคะมาใส่นะคะ ใส่ลงไป แบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ อย่าเพิ่งเอาน้ำมะกรูดกับน้ำมะละกอมาใส่นะคะ เอาน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยค่ะ มาใส่ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ ก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าน้ำยังน้อยอยู่เราก็ใส่ลงไปอีกลิตรหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน จนทุกอย่างละลายดีแบบนี้นะคะทุกคน เราก็จะนำน้ำต้มแบบนี้นะคะ มาใส่นะคะทุกคน ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ น้ำมะกรูดกับน้ำมะละกอนะคะ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ค่ะ แล้วก็คนไปด้วยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ใส่ไปจนกว่าจะหมดนะคะ นะคะทุกคนเราก็จะคนไปจนเกิดฟองเลยนะคะ ให้เขาเกิดฟองแบบนี้นะคะทุกคน ค่ะเราก็จะทำไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเราก็นำน้ำเปล่ามาใส่นะคะ น้ำเปล่าเราก็จะนำมาใส่อยู่ที่6 ลิตรนะคะ หรือ 6,000 ml นะคะนี่ค่ะ ก็จะใส่แก้วแบบนี้นะคะ ตวงมาใส่นะคะทุกคน แก้วหนึ่งก็อยู่ที่ 1,000 ml นะคะ เราจะใส่ไป6แก้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆ จนเกิดฟองแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน กวนให้ทุกอย่างที่อยู่ในน้ำเนี่ยค่ะละลายให้หมดเลยนะคะแล้วก็นำโซดานะคะมาเทใส่นะคะ โซดาเราจะใส่เป็นอันดับสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป1ขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็กวนให้เข้ากันเลยนะคะคนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเกิดฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็หยุดกวนแล้วนะคะเราก็จะให้ฟองเขายุบลงก่อนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเราก็จะมากรอกใส่ขวดได้แล้วนะคะตอนนี้ นี่ค่ะทุกคนเราก็กรอกใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะจะได้อยู่ที่12ลิตรนะคะ เราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะเพราะว่าเราจะทำครั้งหนึ่ง จะใช้ได้ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ นี่ค่ะ เขาจะอยู่ได้ประมาณ6เดือนนะคะสูตรนี้ ถ้าเราใส่สารกันบูดก็จะอยู่ได้นานนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ก็จะอยู่ได้ประมาณ6เดือน เราจะมาผสมเพื่อที่จะถูบ้านนะคะวันนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ